ปีนักษัตรต่อไปนี้ ถ้าคุณได้ยินชื่อแล้วต้องขนลุก เพราะเป็นคู่ที่ฟ้าได้กำหนดเอาไว้ว่า เมื่อโคจรมาพบกัน จะเสริมดวงเสริมบารมี และเปิดเส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย นั่นก็คือปีเถาะกับปีจอ คู่สมพงษ์ที่ขึ้นชื่อว่ามีแรงดึงดูดทางบุญเก่า และพลังงานฟ้าส่งเสริมให้ชีวิตเปลี่ยนจากธรรมดาไปสู่ความสำเร็จอย่างไม่คาดคิด เรื่องเล่าของคนปีเถาะกับปีจอเป็นเหมือนคู่ที่เติมเต็มกันอย่างประหลาด ปีเถาะเปรียบเสมือนความนุ่มนวล มีเสน่ห์ มีปัญญารู้จักสร้างทางออกด้วยความชาญฉลาด ส่วนปีจอคือพลังแห่งความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมามีความมั่นคง และพร้อมปกป้องคนที่รักเมื่อ2 ปีนี้ โคจรมาพบกัน ไม่ว่าจะในฐานะคู่รักมิตรภาพ หรือคู่ธุรกิจจะเกิดพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ดวงเปิดกว้างราวกับฟ้าเบิก ทางใครที่เกิดปีเถาะแล้ว ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนปีจอ คุณจะรู้สึกเหมือนมีคนที่คอยเป็นเกราะป้องกันให้ ความมั่นคงความจริงใจของปีจอ จะช่วยให้ปีเถาะมั่นใจในการก้าวเดิน ส่วนปีเถาะก็จะนำพาความคิด สร้างสรรค์ ความพลิกแพลง และความรอบคอบมาเติมเต็มให้ชีวิตของคนปีจอไม่ติดอยู่กับกรอบเดิมๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างเสริมให้ชีวิตของอีกฝ่ายไปไกลกว่าที่คิดไว้ ถ้าเป็นคู่รัก ความสัมพันธ์นี้จะเต็มไปด้วยความสมดุล คนปีจอ พร้อมจะปกป้องดูแลเอาใจใส่ส่วนคนปีเถาะจะมอบความอ่อนโยนความอบอุ่น และแรงบันดาลใจให้เหมือนต่างคนต่างมีสิ่งที่อีกฝ่ายขาดหายไป แล้วนำมาประสานกันจนกลายเป็นรักที่มั่นคง หากได้แต่งงานหรือครองคู่กัน จะมีโอกาสสร้างครอบครัวที่มั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาไม่ขาด ถ้าเป็นเพื่อนสนิทหรือคู่ค้าทางธุรกิจ นี่คือคู่หูที่หาตัวจับยากปีจอ คือเสาหลักที่มั่นคงกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ส่วนปีเถาะคือสมองและกลยุทธ์ที่หาทางออกได้เสมอ เมื่อมารวมกันจึงเหมือนเรือที่มีทั้งหางเสือและกำลังพาย ไม่มีทางล่มง่ายๆ และจะพาไปสู่ความสำเร็จ โชคลาภที่เข้ามามักมาเป็นเงินก้อน หรือโอกาสใหญ่ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ในทางโชคลาภบุญเก่า ที่สองปีนี้เคยสร้างไว้จะหนุนเสริมกันอย่างแรง คนปีเถาะมักได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนคนปีจอจะได้โชคจากความซื่อสัตย์และบุญที่ดูแลผู้อื่น เมื่อนำมารวมกัน โชคลาภจะทวีคูณโอกาสในการถูกรางวัลใหญ่ ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนมาก หรือแม้กระทั่งเงินทองที่ตกมาจากฟ้าแบบไม่ทันตั้งตัว ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่ทุกความสำเร็จก็ย่อมมีสิ่งที่ต้องระวัง คนปีเถาะบางครั้งใจอ่อนเกินไปอาจถูกหลอก หรือถูกฉวยโอกาส ส่วนคนปีจอบางครั้งตรงไปจนทำให้เกิดการปะทะ ดังนั้นเมื่ออยู่ร่วมกันสิ่งที่ควรทำคือ การยอมรับและปรับตัว คนปีเถาะควรเรียนรู้ความหนักแน่นของปีจอ ส่วนปีจอควรเปิดใจรับฟังความละเอียดอ่อนของปีเถาะ เคล็ดลับเสริมดวงทำบุญของผู้ที่เกิดปีเถาะและปีจอ หากอยากให้ชีวิตราบรื่น มีโชคลาภเงินทอง เข้ามาไม่ขาดสิ่งสำคัญคือ การต่อยอดบุญเก่า และสร้างบุญใหม่ให้ถูกทิศทาง การทำบุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ และตั้งเจตนาให้ชัดเจน สำหรับคนปีเถาะ การทำบุญที่เหมาะคือการปล่อยสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ปลาในตลาดนกที่ถูกขังการกระทำนี้จะช่วยเสริมเมตตาเสริมเสน่ห์ และเรียกโชคลาภแบบกระทันหันควรถวายดอกไม้ เครื่องหอม และสวดมนต์บทเมตตา เพื่อเปิดทางให้ผู้ใหญ่และคนรอบข้างคอย สนับสนุน สำหรับคนปีจอ ควรทำบุญลงศพ หรือทำบุญให้ผู้ยากไร้ไร้ญาติ เพราะจะช่วยปลดเคราะห์กรรมเก่าที่ติดตัวมา เปลี่ยนเรื่องหนักให้กลายเป็นเบา อีกทั้งการถวายสังฆทานยา และทำบุญโรงพยาบาลจะช่วยเสริมสุขภาพ และทำให้มีแรงใจต่อสู้กับปัญหา ควรสวดมนต์บทพาหุง หรือชัยมงคลคาถาเพื่อคุ้มครองดวงชะตา ถ้าปีเถาะและปีจอทำบุญ ร่วมกันพลังบุญจะเสริมแรงมาก ควรหมั่นทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลหรือถวายของใช้จำเป็นแด่วัด โรงเรียนหรือโรงพยาบาล จะช่วยให้ความรักและชีวิตคู่มีความมั่นคงไม่ขาดแคลน อีกหนึ่งบุญที่ดีคือการสร้างแหล่งน้ำ บริจาคเครื่องกรองน้ำ หรือช่วยเหลือผู้ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด บุญนี้จะทำให้ชีวิตคู่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนสายน้ำไหลไม่ขาด นอกจากนี้ควรหมั่นแผ่เมตตาและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ จะช่วยปลดปล่อยพันธนาการเก่า เปิดทางให้โชคลาภใหญ่เข้ามาได้ง่ายขึ้น และเมื่อทำบุญทุกครั้งควรตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน ขอให้บุญนั้นส่งผลให้ชีวิตมีแต่ความสุข ความมั่งคั่งรักที่มั่นคง และโชคลาภหลั่งไหลไม่สิ้นสุดคำอธิษฐานเวลาทำบุญเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะเป็นการตั้งเจตนาให้บุญที่ทำส่งผลตามที่เราต้องการจริงๆ ผมจะเขียนให้ใช้ได้ทั้งคนปีเถาะ ปีจอ และทุกครั้งที่ทำบุญไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรถวายสังฆทาน ปล่อยสัตว์ หรือทำบุญกับผู้ยากไร้ เมื่อทำบุญเสร็จให้นั่งสงบหลับตา ตั้งใจระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วกล่าวในใจ หรือออกเสียงเบาๆว่า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล เกิดปี ระบุปีนักษัตร ขอตั้งจิตอธิษฐานถวายบุญกุศล ที่ได้กระทำในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการถวายทานรักษาศีลเจริญ ภาวนา หรือการช่วยเหลือเกื้อกูล ผู้อื่น ขอให้บุญกุศลทั้งหมดนี้ จงส่งผลให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญก้าวหน้า มีโชคลาภเงินทองไหลมาไม่ขาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษทั้งหลาย จงคุ้มครองปกป้องให้พ้นเคราะห์พ้นภัยมีความรักที่มั่นคงการงานราบรื่นสุขภาพแข็งแรง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า และจงได้รับกุศลผลบุญนี้ไปโดยทั่วถึงกัน ขอให้บุญนี้เป็นพลังเกื้อหนุนดึงดูด แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หากข้าพเจ้ามีความหวังสิ่งใดที่ไม่เกินกรรม ไม่เกินบุญ ขอให้ความหวังนั้น จงสำเร็จสมดังปรารถนาโดยเร็วพลัน เมื่ออธิษฐานจบให้ว่าคำว่า สาธุ 3 ครั้งด้วยความตั้งใจขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระแม่ธรณีพระแม่คงคา เทวดาฟ้าดิน และบารมีบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน จงมาประชุมรวมกันเป็นพลังบุญใหญ่ หล่อเลี้ยงชีวิตของทุกท่านให้เจริญรุ่งเรืองไม่สิ้นสุด ขอให้ผู้ที่เกิดปีเถาะและปีจอรวมถึงทุกท่านที่ได้รับฟังคำทำนายนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย ทำมาค้าขึ้น ก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้รับความรักที่มั่นคงครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขขอให้เคราะห์ภัยทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงจงมาลายหายสิ้นไม่ได้เข้าใกล้กายใจขอให้ความทุกข์ทั้งหลายที่กำลังเจออยู่จงคลี่คลายลงไป เหลือไว้เพียงความสบายความร่มเย็นและความสำเร็จสมดังปรารถนาใครที่กำลังตกงานขอให้พบเจองานใหม่ที่มั่นคงใครที่ติดหนี้สินขอให้ปลดหนี้ปลดภาระได้โดยเร็วใครที่ค้าขายขอให้ขายดีจนเก็บเงินไม่ทัน ใครที่ลงทุนขอให้ได้กำไรมหาศาลใครที่รอคอยโชคใหญ่ขอให้บุญเก่าหนุนส่งให้สมหวังถูกหวยรางวัลใหญ่รับเงินรับทองแบบไม่ทันตั้งตัวถ้าใครมีศัตรูคอยคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองคนคิดร้ายจงถอยห่างออกไป ไม่กล้ามารบกวนขอให้มีแต่คนดีๆมอบความรักความเอ็นดูความเมตตามิตรภาพที่จริงใจเข้ามาแทนที่ขอให้ทุกคืนวันเต็มไปด้วยรอยยิ้มทุกย่างก้าวมีแต่ความมั่นใจทุกความตั้งใจจงสำเร็จดังหวัง ขอให้บุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทุกท่านมีชีวิตที่รุ่งเรืองเฮงปังร่ำรวยมั่งคั่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด และสุดท้ายนี้หากคำทำนายนี้ตรงกับใจคุณหรือทำให้คุณเกิดกำลังใจอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันบุญกุศลจากการเผยแพร่สิ่งดีๆนี้ก็จะย้อนกลับมาหาท่านหลายเท่าเช่นกันขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย มีความสุขสมหวังทุกประการสาธุ สาธุ สาธุ